สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบ มื้อนี้ก็ออกหมายคือเก่าครับผมเนาะ วันอาทิตย์หยุดงาน บ่ได้ทำงาน ออกหมายตกปลาครับ ชมครับหมายเนาะ หมายสวยปะครับ หมายสวยครับผมนะ มาตกปลา ออกหมาย หมายธรรมชาติครับ หนองน้ำขนาดใหญ่ครับ เบิ่งว่าสิมีลุ้น มีตัว มีแต้มบ่ครับผมเนาะ เช้านี้วันอาทิตย์ แต่ว่าคนตก คนนี้ตกเยอะครับผมเนาะ ตกจนลึงจนแก่นหมดแล้วครับผม ตกจนปลาเคี้ยวหมดแล้วครับ แถวนี้ครับ ปลารู้จักหมดแล้ว เหยื่อไหนเป็นเหยื่อไหนนะครับผมเนาะ <coughs> ขณะนี้เวลา 11 โมงครับผมเนาะ 11 โมง เวลา 11 โมงกว่าแล้ว จะเที่ยงแล้วครับผม พาออกหมายครับ อยู่ห้องนอนบ่หลับครับ วันหยุดบ่ได้ทำงาน วันหยุดบ่ได้ทำงาน อยู่ห้องนอนบ่หลับกะออกหมายครับ ตีตามชายฝั่งนี่ครับผมเนาะ ปลาน่าจะอยู่ตามชายฝั่งนี่ครับ แต่ว่ามันก็ลึงหมดแล้วล่ะครับผมเนาะ คนตีดูตีประจำ ตีบ่อย ตีตามชายฝั่งนี่ น่าโดนครับ น่ามีตัวครับผม หมายสวยๆ นำโขดหินครับ เนาะ เบิ่ง เป็นไงครับ วิว พู้นทางพู้นกับคนตกเต็มอยู่เนาะ หมายครับ อ๋อ ติดแล้วครับผม <laughs> โดนแล้ว โอ้ย โดนโขดหินครับ <laughs> โดนแล้ว โดนโขดหินแล้ว โอ้ย โอ้ย ติดโขดหินครับ <laughs> อุตส่าห์ย่างไปพุ่นครับผมเนาะ ตีกลับมาทางนี้ ขึ้นฝั่ง ติดโขดหิน <laughs> โอเคครับผมเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมครับย้ายหมายก่อนครับผมเนาะ ย้ายหมายครับวันอาทิตย์ออกหมายครับผมเนาะ ย้ายหม่องก่อนครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ